สวัสดีค่ะ ช่องครูปุ๋ยสอนไทย อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ EP ที่แล้วนะคะเราพูดถึงความเป็นมาไปแล้ว วันนี้เราจะเข้าไปสู่ส่วนของลักษณะคำประพันธ์กันค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ทุกคนเริ่มกันที่กาพย์แรกก่อนก็ชื่อกาพย์ยานี11นะคะ จริงๆแล้วเราคุ้นมากเลยนะคะ อาจจะเจอมาบ่อย อาจจะรู้แล้วแหละ แต่ว่าทวนอีกนิดนึงแล้วกันนะคะ อย่าลืมว่าไอ้เลข 11 ตัวนี้เนี่ยมีที่มาที่ไปนะคะเลข 11 มาจากจำนวนของวรรคหน้า ซึ่งมี 5 พยางค์บวกกับวรรคหลังมี 6 พยางค์นี่คือวรรคหน้านะคะ ทุกคนและนี่คือวรรคหลัง5บวก6ก็จะเป็น 11 กาพย์นี้ก็เลยชื่อว่ากาพย์ยานี11นะคะ ง่ายๆนั่นเองนะ คะเอามาดูทีนี้มาดูในส่วนของกาพย์ยานี11 1 บทมันจะต้องมีอะไรกันบ้างใช่ไหมคะดูก่อนค่ะนี่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้คือ 1 บทนะคะ ทุกคนแต่ในภาพเนี่ยก็จะเห็นว่ามันเป็น 2 บทมาต่อกันนะคะ สาเหตุที่เอา 2 บทมา เพราะว่าจะได้เห็นว่านอกจากว่าในสัมผัสในบทเดียวกันเนี่ยต้องมีสัมผัสระหว่างบทด้วย ถ้าเกิดว่ามันมีมากกว่า 1 บทนั่นเอง ดูนะคะวรรคหน้ามี 5 คำ 1 2 3 4 5 อย่างที่เคยพูดไป แล้วก็วรรคหลังมี 1 2 3 4 5 6 6 คำนะคะ จะเป็นอย่างเงี้ยเหมือนกันทุกบาท อย่าลืมนะคะว่าวรรคหน้ากับวรรคหลังเนี่ยจะเรียกว่า 1 บาทนะคะทุกคน บางคนอาจจะเรียกว่าถ้าเป็นบรรทัดที่ 1 ด้านบนเรียกว่าบาทเอกก็ได้ ส่วนบรรทัดด้านล่างจะเรียกว่าบาทโทก็ได้นะคะ หรือถ้าแยกเป็นวรรคเนี่ยเราอาจจะเรียกว่าวรรคที่ 1 วรรค 2 วรรค 3 วรรค 4 ใช่ไหมอันนี้ง่ายๆใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดบางคนบอกว่า มันไม่มีชั้นเชิงเลยนะ มันสามารถเรียกอย่างอื่นได้ก็คือเรียกวรรคแรกก็วรรคสดับนะคะวรรคที่ 2 วรรครับวรรคที่ 3 วรรครอง แล้วก็ 4 วรรคส่งเหมือนกับกลสุภาพนั่นแหละค่ะยังไงอย่างนั้นเลย ส่วนสำคัญของฉันทลักษณ์เกือบทุกประเภทก็คือของงานประพันธ์ที่เป็นร้อยกรองทุกประเภทก็คือฉันทลักษณ์นะคะ ก็คือการเล่นสัมผัสว่าไอ้ตรงไหนมันไปสัมผัสตรงไหนบ้าง อันนี้ก็คือจุดเด่นอยู่แล้วที่ทุกคนต้องทราบ มาดูกันเลยนะคะว่าในหนึ่งบทสัมผัสมันจะไปอยู่ตรงไหนบ้างทุกคนดูเส้นแรกนะคะ เส้นแรกก็คือเริ่มจากคำสุดท้ายของวรรคที่ 1 ก็หรือวรรคสดับนั่นเองไปสัมผัสกับคำที่ 3 ของวรรคที่ 2 หรือวรรครับนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่สามารถลงตำแหน่ง 3 ได้ทุกคนมันมีวิธีอื่นนะคะ ก็คือเราเลื่อนมาเป็นคำที่ 1 หรือ 2 ก็ได้นะคะ ไม่ผิดสังเกตว่าเขาทำเส้นประเอาไว้ มันสามารถยืดหยุ่นได้นะคะ 1 2 3 3 คำนี้คำไหนก็ได้ ต่อมาเส้นที่ 2 ค่ะคำสุดท้ายของวรรคที่ 2 หรือคำสุดท้ายของวรรครับ ไปสัมผัสกับคำสุดท้าย ของวรรคที่ 3 หรือวรรครองนะคะ แต่ส่วนตรงนี้ทุกคนจะอาจจะงงๆว่าเอ้ยทำไมวรรคที่ 3 แล้วมันต้องไป 4 4 นะคะ มันจำเป็นไหมจริงๆแล้วมันไม่ได้บังคับนะคะทุกคนแต่ถ้าจะให้ไพเราะเนี่ยเราควรจะมาลงคำนี้นะคะคำที่ 3 ของวรรคที่ 4 จะเพราะมาก แต่ก็มันอยู่ที่เขาเรียกว่าอะไร ความลงตัวของใครของมันนะคะ มันไม่ได้จำเป็นจะต้อง สัมผัสเสมอ แต่ถ้ามีหงี่มันก็จะมีความไพเราะนะคะ เป็นธรรมดาอยู่แล้วว่าถ้าเกิดเราใช้คำที่มันคล้องจองกัน มันก็จะเสนาะหูมากกว่าปกตินะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามันมีการแต่งมากกว่า 1 บท 2 บท 3 บท 4 บท อะไรก็ว่าไป จงอย่าลืมว่าจำเป็นเสมอนะคะ ว่าต้องมีสัมผัสระหว่างบทนะคะทุกคน สัมผัสระหว่างบทอยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้จ้ะคำสุดท้ายเลยนะคะ ของบทที่ 1 ใช่ไหมจะสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่ 2 ในบทถัดไปตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเรียกว่าสัมผัสระหว่างบทถ้าไม่มีถือว่าผิดเลยนะ แต่ถ้าเกิดว่ามันมีบทที่ 3 ถัดมา เราก็เหมือนเดิมเลยค่ะคำสุดท้ายของบทที่ 2 เนี่ยก็จะไปสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่ 2 ในบทที่ 3 นะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเลยค่ะ ส่วนสัมผัสภายในบทเนี่ยก็จะเหมือนกันซ้ำๆๆๆกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกี่บทก็ตาม แต่อย่าลืมนะว่าต้องมีสัมผัสระหว่างบทเสมอแค่นี้เองนะคะ ทุกคนค่ะ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
มาต่อกันเลยนะคะ ทุกคนต่อจากยานี 11 ก็จะเข้าสู่กาพย์ฉบัง 16 นะคะ 11 16 เดี๋ยวเราจะไปที่ 28 กันนะคะจะเย็นๆนะคะจะเย็นๆนะคะอันทีนี้มาที่ฉบัง 16 นะคะ ก็ไม่ยากนะคะ ทุกคนแต่ว่ามันมีความผิดหูผิดตานิดนึงนะคะ แปลกหูแปลกตา เพราะว่าสังเกตว่ามันจะมีจำนวนนะคะ 1 บทเนี่ยจะมีจำนวน 3 วรรคนะคะ ทุกคนมันจะไม่ได้มีเป็นคู่เป็นคู่ใช่ไหมไม่ได้มี 4 วรรคเหมือนกับยานี 11 นะคะ ไม่ต้องแปลกใจเขาเขียนมาครบแล้วนะคะ ไม่ได้ว่าหายไป 1 วรรคหรือเปล่า อันนี้ไม่ใช่นะคะ ทุกคนชื่อ 16 ก็มีที่มาเหมือนกัน 16 มาจากจำนวนของคำนะคะใน 1 บทเลย เพราะว่า 1 บทเขามี 3 วรรคใช่ไหมเหมือนที่ครูบอกไปวรรคหน้าทุกคนมี 1 2 3 4 5 6 ใช่ไหมคะวรรคแรกมี 6 วรรค2มี 1 2 3 4 มี 4 วรรค3มี 1 2 3 4 5 6 ใช่ไหม6บวก4บวก6เท่ากับ16นี่คือที่มาของเลข 16 ที่อยู่หลังคำว่ากาพย์ฉบัง 16 นั่นเองนะคะ ส่วนสัมผัสง่าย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 ไปอีกนะคะทุกคน เพราะว่าสังเกตถ้ามันมีบทเดียวนะ ในรูปเนี่ยจะมี 2 บทนี่บทเดียวแค่นี้นะคะทุกคน ถ้ามันมีแค่บทเดียวเนี่ยสัมผัสจะมีแค่เส้นเดียวเองค่ะ ก็คือคำสุดท้ายของวรรคที่1นะคะ จะไปสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่ 2 แค่เส้นเดียวเลย แต่ถ้ามันมี 2 บท 3 บทมี
มากกว่า1อะทุกคน อย่าลืมว่าไอ้ตรงนี้นะคะ ก็เรียกว่าสัมผัส ระหว่างบทอย่าลืมว่ามันก็ต้องมีเสมอเสมอนะคะ ถ้ามีมากกว่า 1 ก็อยู่ที่คำสุดท้ายของบทที่ 1 อีกนั่นแหละค่ะ มาสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่ 1 ในบทถัดมา ก็คือในบทที่ 2
ใช่ไหมถ้ามีบทที่ 3 ก็จะเป็นคำสุดท้าย ของบทที่ 2 มาสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่ 1 ในบทที่ 3 ต่อมาเรื่อยๆนะคะง่ายๆค่ะทุกคนนิดเดียวเอง
ทุกคนสุดท้ายแล้วนะคะ มาเจอของยากหน่อยนะคะ10กาบฉบัง 11 ผ่านมากาบเอ้ยไม่ใช่กาบฉบัง 11 สิกาบยานี 11 ผ่านมากาบฉบัง 16 ผ่านมาแล้ว สุดท้ายนะคะ ของกาบพระชัยก็คือกาบสุรางคนาง28 ค่ะทุกคนยิ่งใหญ่เกรียงไกรลิซ่ามากเลยนะคะ เพราะว่าเลขมันเยอะใช่ไหมเลขมันเยอะมันจะต้องดูว้าวแน่เลยเพราะมันก็นั่นแหละค่ะ มันก็ว้าวนะคะทุกคนเพราะว่าสังเกตหน้าตามันก่อนว่ามันค่อนข้างจะยุ่งเหยิงนิดนึงนะมันมีเยอะนะคะทุกคนในรูปที่ให้มานะคะ แผนผังที่ให้มาเนี่ยจะเป็นจำนวน 2 บทนะคะทุกคนถ้าบทเดียวเนี่ยมันจะมีแค่นี้นะคะมีแค่นี้เอง นี่คือบทเดียว แต่ว่าที่ครูเอามา 2 บทเราจะได้เห็นว่าสัมผัสระหว่างบทมันอยู่ตรงไหนด้วยนะคะ อย่างเช่นเคยนะคะ เราพูดถึงเลขหลังชื่อเสมอๆเลย
เลข 28 ก็มีที่มานะคะ มาจากจำนวนคำทั้งหมดของ 1 บทของสุรางคนางค์28 นะคะ
เพราะว่าเขาจะมีทุกคนนะดูนะ นี่ก็คือวรรคที่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ อันนี้คือวรรคที่ 1 ใช่ไหม อันนี้คือวรรคที่ 2 วรรคที่ 3 4 5 6 แล้วก็ 7 ใช่ไหมคะ มีทั้งหมด 7 วรรค แต่ละวรรคมี 1 2 3 4 1 2 3 4 เนี่ย มี 4 คำทุกวรรคเลยนะคะ เราก็เลยเอา 4 เนี่ยไปคูณกับจำนวนวรรค 4 คูณ 7 ได้เท่ากับอะไรคะ 7 4 28 คิดเลขให้ถูกด้วยนะคะทุกคน นี่ก็คือที่มาของชื่อนะคะกาบสุรางคนางค์28 เลข 28 มาจากจำนวนคำใน 1 บทนั่นเอง มันจะต่างกันแค่ว่ายานี 11 ทุกคนกับยานี 11 เลข 11 เนี่ยมันจะเป็นเลขของ 1 บาทนะคะ ก็คือ 2 วรรค แต่ทั้งฉบัง 16 แล้วก็สุรางคนางค์28 เนี่ยจะเป็นจำนวนเลขของคำทั้ง 1 บทเลยนะคะ ทั้งสิ้นเลย ทีนี้สำคัญค่ะ ก็คือฉันทลักษณ์ของมันทุกคนดูสัมผัสตามภาพนะคะ ลืมไปนะคะมันซูมได้นะคะทุกคนซูมนิดนึงนะคะ ซูมนิดนึง สังเกตดูว่า นะคะ เส้นของมันเนี่ยนะคะ จะไม่ได้เชื่อมกันทุกวรรคอะทุกคนมันจะมีความโดดสัมผัสโดดกันนิดนึงนะคะดูเส้นแรกก่อน เส้นแรกเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ขอเปลี่ยนสีนิดนึงจะได้เห็นชัดๆทุกคนดูเส้นที่1นะคะ ก็คือสัมผัสของคำสุดท้ายของวรรคที่1จะไปสัมผัสกับ คำสุดท้ายของวรรคที่2ใช่ไหม ต่อมาค่ะ วรรคที่2เนี่ยไม่ได้ไปสัมผัสกับวรรค3นะคะ ตรงนี้เนี่ยไม่ได้ไปสัมผัสต่อฝั่งนี้เลยทุกคน วรรคที่3จะจอดเลยนะคะ แต่วรรคที่3บอกว่าเราเนี่ยไม่สัมผัสกับเธอหรอก2เราจะข้ามไปค่ะ เราจะ advance เพราะว่าคำสุดท้ายของวรรคที่3เนี่ยจะไปสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่5ค่ะทุกคน และยังไม่พอเท่านั้นนะคะ เรายังไปสัมผัสต่ออีกที่วรรคที่6นะคะทุกคน จริงๆมันก็เป็นสัมผัสที่มันมาเรียงกันนะคะ มีความเชื่อมโยงกัน เพราะว่า3มาสัมผัสกับ5แล้วใช่ไหม แล้วก็5เนี่ยก็จะมาสัมผัสกับ6ต่อประมาณนี้นะคะทุกคน ส่วนพี่4น่าสงสารที่สุดเลย เพราะว่าพี่4เคว้งคว้างมากนะคะ โดดเดี่ยวเดียวดายในท้องเลใช่ไหม ส่วนวรรคที่7ก็ไม่ได้สัมผัสกับพี่น้อง 1 2 3 4 5 6 เลยนะจ๊ะ วรรคที่7ก็คือทำหน้าที่ว่าเราเนี่ยเป็นทูตวัฒนธรรมนะคะ เราจะไปสัมผัสกับ บทอื่นก็คือถ้าเกิดมันมีมากกว่า1บทอย่างที่เคยพูดไปในหลายๆครั้งนะคะ จะต้องมีสัมผัสระหว่างบทก็คือคำสุดท้ายของวรรคที่7นี่แหละนะคะทุกคนมาสัมผัสกับ คำสุดท้ายของวรรคที่3ในบทถัดไปใช่ไหมนี่ก็คือบทถัดไปนะคะ นี่คือบทที่2ใช่ไหมคะ นี่คือคร่าวๆนะคะของกาพย์สุรางคนางค์28นะทุกคนอย่าลืมที่ไอ้เครื่องหมายนี้นะคะ เครื่องหมาย slash เครื่องหมายทับตรงนี้ที่มันมีนะคะ ไม่ต้องงงนะคะ มันก็คือการเหมือนกับการเป็นการแบ่งวรรคตอนในการอ่านประมาณนั้นเองนะคะ ทุกคนก็1วรรคก็จะมี4คำจะมีทั้งหมด7วรรค7 4 28นะคะคำสุดท้ายของวรรคที่1จะไปสัมผัสกับสุดท้ายของวรรคที่2คำสุดท้ายของวรรคที่3จะไปสัมผัสกับสุดท้ายของวรรคที่5แล้วก็วรรคที่6นั่นเองนะคะทุกคน แล้วก็มีมากกว่า1บทจะต้องมีสัมผัสระหว่างบทจะอยู่ที่คำสุดท้ายของวรรคที่7นะคะ แล้วก็ไปสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่3ในบทถัดไป และนะคะสำหรับคำประพันธ์ในกาพย์พระไชยสุริยา เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ